พี่บอกว่า แผ่นบนจดเสร็จยังครับแผ่นบน เสร็จแล้วนะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า e กำลัง x diff แล้วจะได้ e กำลัง x ตัวเดิม e กำลัง x diff แล้วจะได้ e กำลัง x ตัวเดิมเพราะ d e กำลังสามเหลี่ยม by d สามเหลี่ยมจะได้ e กำลังสามเหลี่ยม d e กำลังสามเหลี่ยม by d สามเหลี่ยมได้ e กำลังสามเหลี่ยมปะ ใช่ปะ เท่ากับ e x log a สามเหลี่ยมคือ x log a diff ตูมนี่คือค่า k ก็ดึงค่า k ออกมา diff ตัวมันเองที่ตัวมันเองก็ได้1นะ งงปะ ไม่งงนะ นี่ก็ตบกลับลงมาเหมือนเดิมเมื่อกี้เราตบขึ้นไปเรานี่ตบลงมา a กำลัง x log e คูณ log a เท่ากับ a กำลัง x เพราะนี่เป็น1นะ มีปัญหาปะครับ หมายความว่าน้องมีปัญหาอะไรไหม ไม่ได้หมายความว่าเราจะต่อยกันนี้ไหม นี่คุณได้ล็อก a ตัวเดิม ตรงนี้งงปะตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ย งงปะครับ ชิบหายแล้ว งงปะ โอเค ทีนี้ มาดูต่อว่า อะไรอะ พวก ถามว่าน้องได้เรียน เวลาอะ แล้วโอเค เห็นว่า น้องได้เรียน อนุพันธ์ของฟังก์ชัน inverse x ป่ะครับ ไม่มีใครตอบเลยเว้ย ได้เรียนว่าไม่ได้เรียนใช่ไหมโอเค ไม่เป็นไร เรามาดูกันตรงนี้ก่อน เรียน implicit function นะครับ ฟังก์ชันที่แปรตามทั้ง x และ y อ่ะนึกออกป่ะเงี้ยเช่นเงี้ย f เช่น ไงดีวะ เช่น เรื่องนะ เช่น y เท่ากับ y บวก x คูณ y บวกเท่ากับ x กำลัง3เงี้ย ถามว่าน้องสามารถหา y ได้ไหม ในรูป x เฉยๆหาได้ ได้เป็น y คูณ1บวก x เท่ากับ x กำลัง3ได้เป็น y เท่ากับ x กำลัง3บวก1ส่วน x ทำทำไม น้องคงว่าทำทำไมอะพี่ก็งง อ่ะทีนี้มาดูอีกที เอาใหม่ x กำลัง2บวก y กำลัง2ติด square root บวกกับ x คูณ y เท่ากับ4เงี้ย ถามว่าจะหาอนุพันธ์ของ หาค่า dy by dx ได้ยังไง วิธีการสโลแกนง่ายสุดคือ diff ลุย ลุยทั้งสมการเลยครับ diff งงปะ งงหรือเปล่า งงไหมตรงนี้งงปะ diff ลุยไปเลย ทั้งสมการ นะ โอเค ลอง diff ดูนะ งงเปล่าเอาแค่สมการนี่งงเปล่า จดจัง อ่ะ diff งงปะ เอา diff ลุยไปเลยนะ โอเค ทีนี้ d square root x กำลังสองบวก y กำลังสอง by dx กำลังสองบวก y กำลังสอง งงปะ ตรงนี้งงปะ อ่ะ นี่ก็ข้างบนก็เป็น dx กำลังสองบวก y กำลังสอง เรียบ y by dx งงปะ ไม่งงนะ บวกกับ d dx x y เท่ากับ diff ค่าคงที่เป็นศูนย์นะครับ diff ค่าคงที่เป็นศูนย์นะ ทีนี้มาดูก้อนแรก มองมันเป็นสามเหลี่ยมกำลัง1ส่วน2 by d สามเหลี่ยม d นี่เป็นสามเหลี่ยม นี่ก็สามเหลี่ยม โอเค จะได้เป็น d สามเหลี่ยมกำลัง1ส่วน2 by d สามเหลี่ยม ตามสูตร diff x กำลัง n by dx จะเป็น n สามเหลี่ยมกำลัง n ลบ1ถูกปะ โอเค ก็จะได้เป็นเซนส่วน2สามเหลี่ยมนี่ก็เป็น ลบ1ส่วน2นะ ลบ1ส่วน2นะครับ จะได้เป็น square root x กำลังสองบวก y กำลังสอง ทีนี้ นี่ตัวนี้ ก้อนนี้คือนี่ตอนนี้เราหาเฉพาะก้อนนี้ถูกป่ะ ถูกป่ะ ทีนี้มาหาก้อนต่อมามาคูณกัน diff x กำลังสอง by dx เป็นเท่าไหร่ครับ diff x กำลังสอง by dx เป็นเท่าไหร่ครับ 2x โอเค diff y กำลังสอง by dx เป็นเท่าไหร่ครับ 2y dy by dx ป่ะครับ งง 2y dy by dx ป่ะครับไม่งงนะ นี่ เท่ากับ 2y dy by dx นะครับ สำหรับคนที่ยังทำหน้างงนะฮะ นี่คือก้อนแรก ก้อนต่อมา นี่เป็น หน้าดิบหลัง บวกหลังดิบหน้า อ่ะ สี่เหลี่ยมนี้ ตรงนี้แหละ จะได้เป็น ตรงนี้นะดูตรงนี้กระจายนะ เศษ1ส่วน2กระจายเป็น x หารด้วย square root ไอ้นี่ บวกกับ y dy by dx หารด้วย square root ไอ้นี่ บวกกับ x dy by dx บวก y เท่ากับ0โอเคปะ งงว่าตรงนี้งงปะ ทีนี้จับพวกที่ไม่มี dy by dx มาอยู่ด้วยกันเป็น x หารด้วย square root นี่ บวก y เท่ากับ ลบ y ส่วน square root บวก x dy by dx งงว่าตรงนี้งงปะ ไม่งงนะ จับมันมาย้ายมาหารก็ได้ dy by dx แล้วโอเคปะ นี่คือคำตอบ dy by dx ในกรณีที่สมการมาทุเรศทุลังยังไงก็ให้นึกถึงกฎลูกโซ่ แล้วก็ไอ้นี่ไว้ เขียนว่าถ้ามันมาแบบ x คูณ y อะไรเยอะๆก็ให้นึกถึงไอ้นี่ในกรณีที่มันมาแบบก้อนโตๆควายๆที่มันเป็นเช่น f ที่ gx ยกกำลัง hx อะไรพวกนี้ นึกถึงกฎลูกโซ่ไว้ นั่งงงโอเคนะ วันนี้ตอนนี้เวลาก็ 6:55 แล้ว วันนี้แอนพอแค่นี้ครับน้อง